สวัสดีค่ะเด็กเเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z กันก่อนนะคะอ่ะตัวแรก A B C D E F G H I J K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W x, y, z อะต่อไปทบทวนตัวเลขนะคะอะ o n e 1 t w o u o two 2 T H R ดับเบิลอีทรีสามเอฟโอยูอาร์โฟร์สี่เอฟอวี e ฝายห้าเอสไอเหกเอสอีออน เซเว่นเจ็ดอีไอจีเฮชทีเอ็กแปดเอ็นไอเอ็นอี นายเก้าทีเอ็นเทนสิบอ่ะวันหนึ่งทรูสองทรีสามโฟสไฟห้าซิกหก เซเว่นเจ็ดเอ็นายเก้าทสคัลเลอร์สี c o l o r คัลเลอร์สี เร็สีแดง R อีด e ีเร็สีแดงเย็นโรสีเหลือ e ง Y าอดับเป็นแอลโอดับเบ็นยูเย็นโรสีเหลือง พิง k สีชมพู P I N K พิง k สีชมพูกรีนสีเขียว G R W E N กรีนสีเขียว ออเรนสสีสม้ม O R E N G E ออเรน e สีสม้มบรูสีน้ำเงิน B L U E บรูสีน้ำเงิน p พ r ร์เพลสีม่วง P U R P L E เพ r ร์เพลสีม่วง Brown สีน้ำตาล B R O W N Brown สีน้ำตาล สกายบูสีฟ้า S K Y B L U E สกายบูสีฟ้าไวทสีขาว W H I T E white สีขาว black สีดำ B L A C K black สีดำ g r a y สีเทา G R E Y Grey สีเทาหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันซันเดยวันอาทิตย์ S U N D A Y ซันเดยวันอาทิตย์มันเดยวันจันทร์ M O N D A Y มันเดยวัน e จันทร์ T U E S D A Y วันอังคาร T U E S D A Y Tuesday วันอังคาร W E N D A Y วันพุธ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ F R I D A Y Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ S A T U d R D A, a e Y Saturday วันเสาร์ Hair ผม H A I R Hair ผม I ตา E Y E I ตา เอียหู E-A-R เอียหูโนสจมูก N-O-S-E โนสจมูกเม้าปาก M-O-U-T-H เม้าปากชูดฟัน T double O T H ทูดฟัน e ชินคาง C H I N ชินคาง n e c คอ N E C K เน็คคออารมแขน R m, ARM อาแขน hand มือ H A N D hand มือ finger นิ้ว F I N G E R finger นิ้วเลขขา L E G เลขขา นีหัวเข่า K N, e. n d n n e นีหัวเข่าฟุตเท้า F d o O T ฟุตเท้าเฟ c ใบหน้า F A C E เฟ c ใบหน้า Body ร่างกาย B O D Y body ร่างกาย <S S A N a T and mode B A T b a t ขังขาว B ี I R ออา r d ดีเบินก B ีอ e ีแบมี r, bear, B ีด e ับเบิลอีพึ่ง C A T Cat แมว C O W ขาววัว D O G ดอกสุนัข H E N เฮนแม่ไก่วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกับคุณครูในป่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ